อันนี้จะแบ่งไปบ่อพญา2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21ตัว สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจวันนี้น้องโบวี่จะมาปล่อยหอยขมยักษ์รัตนะนะฮะค่อยๆลงมาลูก หนูยืนตรงนี้ได้เอาลงมา วันนี้เป็นวันเสาร์ที่19เมษายน ปี2025เนาะโอเค ค่อยๆปล่อยนะครับนี่คือหอยขมปล่อยจมลงไปเลยลูกปล่อยไปเลยปุ๊บไปเลย ปล่อยอย่างนี้ลูกเนี่ย หนึ่ง
น้องกลม ต้อง
นี่นะครับหอยขม หอยขมยักษ์รัตนะ
แล้วค่อยๆปล่อย
บางตัวออกลูกแล้วนะลูก บางตัวออกลูกแล้วนะ แต่เราไม่ได้ล้างมาเนาะ
ตัวมันเย็นๆ
ครับ ประมาณนี้ก็ประมาณ 5-6 พันบาทได้นะครับแต่เราต้องการ สืบพันธุ์ขยายพันธุ์เอาไว้ก่อนนะครับเราก็เลยมาปล่อยในบ่อของเรา นะครับ ปล่อยไปเลยลูก ปล่อยไปเรื่อยๆ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ ปล่อยไปห่างๆหน่อยก็ได้ลูกเนี่ยโยนไปอย่างเงี้ยโยนไปอย่างเงี้ยปลุ้ม เพราะว่าใกล้ๆวัชพืชพวกนี้นะมันจะได้เกาะวัชพืชแล้วก็ หากินตามตะไคร่น้ำเกาะ ตามตะไคร่น้ำนี่นะครับ เศษแพลงก์ตอนเศษอาหารต่างๆนะครับพอเราให้แล้วเราพยายามจะให้ใกล้ๆกันตรงนี้แล้วเราจะพยายามจะให้อาหารตรงนั้น
น้ำ อีอันนี้ตัวตาย
นะครับ
ตัวตายนะ
ตัวไหนตัวตายลูกตัวนี้อ่ะโอเคตัวตายจริงก็มีครับ
บางตัวก็ยังไม่ตาย
โอเค ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้นับมาว่าต้องเท่าไหร่แต่ เราก็จะมาขยายต่ออย่างนี้นะครับ ปล่อยอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะให้อาหารตรงนี้เลยพี่พิมพ์เตรียมอาหารมา
ตรงนี้
พ่อปล่อยทีเดียวเลยนะ
โอเค
โอเค
ตรงนี้
มีรอย2ตัว อาหารก็จะเป็น เทเลยลูกเทในนี้เลย เต้าหู้
เอ้ย
นะครับ
กากดู
กากถั่วเหลืองนะครับเป็นเต้าหู้ นะครับ ที่ผมเลือกใช้เพราะว่าผมหาได้ ตาม เขตอาศัยบ้านเรานะครับแล้วมันก็จะค่อยๆจมลงไป
นุ่มๆนะ น้องจะนุ่มๆ
น้องจะค่อยๆจมเราให้ปล่อยหอยตรงไหนก็พยายามไว้ โยนให้อาหารใกล้ๆตรงนั้นนะครับ เพื่อให้น้องหอยได้ มากินต่อนะครับ
ดูตรงนี้ปล่อยเยอะนะ
จ้ะ เราก็ให้ที่อื่นบ้างลูก
ตรงนี้ปล่อยเยอะหน่อย
เราก็ให้ไปเรื่อยๆครับ
ไม่ไปดูอะไรอ่ะ ให้ตามันสูง
เดี๋ยวพ่อตายนี่ลูกพ่อจะให้อีกถุงหนึ่งเนาะ เพื่อไม่ให้เกิน5 นาทีจะส่งรายกลุ่มลำบาก ครับความยาวก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ